คนฉลาด นานมาแล้วขณะนั้นพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระองค์มีอำมาตย์ผู้ฉลาดรอบรู้ ยิ่งคนหนึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่ตีราคาในการซื้อของเข้าหลวงทุกครั้ง เขาจะรับหน้าที่สนองพระเดชพระคุณอย่างซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีกินนอกกินใน หรือตีราคาผิดพลาดไปแต่ประการใดเลย แต่เพราะเหตุที่พระเจ้าพรหมทัตมีนิสัยชอบเอารัดเอาเปรียบประชาราษฎร มากอยู่สักหน่อย ดังนั้นเมื่อเห็นอำมาตย์ของพระองค์ ซื้อขาย แล้วเข้าหลวงด้วยราคาที่ ถูกต้องเป็นธรรมเกินไป และพระองค์ต้องจ่ายเงินมากทุกครั้งก็ไม่พอพระทัย จึงมีรับสั่งให้ถอด เขาออกจากตำแหน่งเสียแล้วทรงแต่งตั้งบุรุษชาวบ้านนอกคนหนึ่ง ซึ่งทรงเห็นว่าเฉลียวฉลาด โดยเฉพาะสามารถปฏิบัติหน้าที่ซื้อของให้พระองค์ด้วยเงินเพียงเล็กน้อยได้ ยังไงยังไงเองต้องนึกถึงผู้จ่ายเงินเข้าไว้ พระองค์ทรงกำชับในทันทีที่พนักงาน คนใหม่เข้ามารับตำแหน่ง ให้ได้ จ่ายน้อยเท่าไร ยิ่งเป็นความ ชอบของ เองเท่านั้น พะยะค่ะข้าพเจ้าจะตั้งใจปฏิบัติ หน้าที่ตามที่พระองค์รับสั่งทุกประการ พนักงานคนใหม่ทูลอย่างนอบน้อม และแล้วเขาก็ออกไปปฏิบัติหน้าที่ทันที เพราะความโง่เขลาเบาปัญญาอันมีประจำตัวอยู่เป็นเดิมพัน และความเกรงกลัวต่อพระอาญา เขาทำหน้าที่ตีราคาอย่างถูกที่สุด และ ชุ่ยที่สุด อย่างหาใครมาเทียบเปรียบปานนี้ได้ วันหนึ่ง พวกพ่อค้าม้านำม้ามาขายห้าร้อยตัว พระเจ้าพรหมทัตรับสั่งให้ซื้อไว้และส่งมาให้เขาตีราคา ม้าทั้งห้าร้อยตัว นี้มีราคาเท่ากับข้าวสารทนานเดียว เขาร้องบอกฮะ พวกพ่อค้าย้อนถามเสียงหลง ท่านว่าเท่าไหร่นะ มีค่าเท่ากับข้าวสารทนานเดียว เขาตอบซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ข้าจะเป็นลม พวกพ่อค้า ต่างหน้ามืดเข่าอ่อนทรุดลงทันที เพราะตั้งแต่เกิดมา และยึดอาชีพ ขายม้า ทั่วราชเอ็ดเจ็ดหัวเมือง ไม่เคยได้ยินที่ไหนให้ราคาถูกอย่าง บ้าดีเดือดเช่นนี้ แต่ถึงยังไงก็ไม่มีใครสามารถคัดค้านได้เพราะการคัดค้านเจ้าหน้าที่ ผู้ตีราคานั้นหมายถึงการขัดขืนพระบรมราชโองการ ดีไม่ดีจะไม่ได้ทั้งเงิน และแถมยังเจ็บตัวอีกด้วย ดังนั้น ทุกคนจึงได้แต่ปล่อยให้เขา ต้อนม้าเข้าโรงม้าหลวงไป แล้วช่วยกันหิ้ว ปีก คนที่เป็นลมกลับบ้านไปนอนร้องเพลงพญาโศกกันต่อไป เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อน พ่อค้าคนหนึ่งเอ่ยขึ้นหลังจาก ที่เอามือนอนก่ายหน้าผากร่วมกับเพื่อนๆมาหลายวัน กันว่าเราให้ ไปหาอำมาตย์คนเก่าที่เคยเป็นเจ้าหน้าที่ตีราคากันเถอะ บางทีเขาจะบอกวิธีแก้เผ็ดคนโง่นี้ได้บ้างกะมัง เออจริงสินะ กันก็ลืมนึกถึงเขาไป อีกคนหนึ่งเอ่ยขึ้นบ้าง พลางผุดลุกขึ้นจัดแจงแต่งตัวทันที ไปเว้ยพวกเรา ไปหาอำมาตย์ ของเราดีกว่า ทั้งหมดดูเหมือนจะเห็นดีด้วย และต่างก็ผุดลุกขึ้นจัดแจงแต่งตัวในฉับพลัน ครั้นแล้ว เพียงไม่กี่อึดใจต่อมาพวกเขาก็พากันออกจากบ้านตรงไปหาอำมาตย์คนเก่าทันที เมื่อไปถึงได้ได้ถามถึง สารทุกข์สุขดิบ กับอำมาตย์คนเก่าพอเป็นพิธีแล้ว พวกเขาก็เล่าเรื่องที่ถูก เจ้าหน้าที่คนใหม่ตีราคา ม้าห้าร้อยตัวเท่ากับค่าข้าวสารทนานเดียวให้ฟังโดยละเอียด ท่านช่วยหาทางให้พวกเราได้รับความยุติธรรมบ้างเถอะ พวกเขาขอร้อง เมื่อเล่าจบ มันให้ราคาพวกเราอย่างเจ็บปวดกระดองใจเหลือเกินนะท่าน อำมาตย์คนเก่าได้ฟังเช่นนี้ก็นั่งติรอง อยู่ เป็นครู่ครั้นแล้วจึงเอ่ยขึ้นว่า เราจะช่วยท่านได้โดยวิธีเดียวเท่านั้นคือเมื่อ น้ำยอกต้องใช้น้ำบ่ง จะเอาน้ำอะไรบ่งละท่าน บอกพวกเราเร็วเข้าเถอะ พวกพ่อค้าร้องถามขึ้นอย่างตื่นเต้นดีใจ พวกเรายินดีปฏิบัติตามคำสั่งของท่านทุกอย่าง เอาอย่างนี้สิท่านทั้งหลาย เขาเอ่ยขึ้น อย่างเนิบนาบ เอียงหูมาใกล้ๆเราสิ เราจะบอกให้ เพราะเรื่องพันนี้จะบอกดังๆไม่ได้ ข้างฝามีหูประตูมีตาละท่าน เออจริงสินะ ขอโทษเถอะท่าน พวกเราดีใจจนลืมนึกไปจริงๆ พวกพ่อค้าพูดพร้อมกับคลานเข้าไปใกล้อำมาตย์ และต่างก็เอียงหูฟังอย่างตั้งใจ ครั้นแล้ว ร้องลั่นขึ้นอย่างลืมตัว แหมวิเศษเลยท่าน วิธีของท่านเด็ดจริงๆคราวนี้พระเจ้าอยู่หัวคง หงายตึงแน่ๆแต่ยังไงท่านต้องใช้ อย่างระมัดระวัง อย่าให้เขารู้ตัวก่อนเป็นอันขาดมิฉะนั้น จะเสียการ อำมาตย์กล่าวเตือนในที่สุด รับรอง ท่านอำมาตย์ พวกเขากล่าวรับรองอย่างแข็งขันพวก เราลาก่อนท่านหลัก และเมื่อเสร็จแล้วก็กลับ มาสนองคุณท่านอย่างแรงทีเดียว ครั้นแล้วพวกเขาก็ลาจากไปด้วยความกระยิมยิ้มย่อง ใจเป็นที่สุด พวกพ่อค้าไปหาซื้อม้ามาอีกห้าร้อยตัวและนำไปเสนอขายให้พระเจ้าพรหมทัตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อ พระองค์พอพระทัย รับสั่งให้ซื้อไว้แล้วรับสั่งให้เรียกพนักงานคนโง่มาตีราคา พวกเขาก็ส่งพวกของตน คนหนึ่ง ออกมาดักพบที่หน้าประตูวัง พร้อมด้วยถุงเงินจำนวนหนึ่ง และหลังจากที่กระซิบกระซาบกัน สองสามครั้ง ทุกอย่างก็เป็นที่เข้าใจกันดี เรื่องพันนี้ ไม่มีใครเขาชอบพูดกันมากหรอก จึงไม่ทัน อันแล้วเวลาแห่งการตีราคาก็มาถึงเมื่อเจ้าหน้าที่มานั่งประจำ ของตนเรียบร้อย พ่อค้าคนหนึ่งก็ถามขึ้นว่า ท่านอมาตย์ ม้าของข้าพเจ้าจำนวนห้าร้อยตัวนี้ มีราคาเท่าไหร่ เจ้าหน้าที่คนโง่ ทำเป็นนิ่งนับนิ้วมือ ไปมาอยู่ครู่หนึ่ง ครั้นแล้วก็ โพล่งออกมาเหมือนอย่างเคยว่า มีราคาเท่ากับข้าวสารทนานหนึ่ง เออ เองตีราคาได้เก่งมาก พระเจ้าพรหมทัตทรง พระ สรวลลั่น อย่างพอพระทัย อย่างนี้สิวะ จึงจะเรียกว่าคนฉลาด แล้วข้าวสารทนานหนึ่งมีราคาเท่าไร พ่อค้าถามต่อไปตามอุบายที่อำมาตย์คนเก่าให้มา เขานิ่งนับนิ้วมือ ไปมาอีกแต่คราวนี้ นานกว่าเดิมสักหน่อย พอคิดเท่าไรมันก็คิดไม่ออกสักทีเพราะดี ว่า ในเสี้ยวเพลาสุดท้ายนั้น เขานึกถึงคำบอกเล่าเก้าสิบของคนที่ออกไป ตักส่งถุงเงินให้เขาที่หน้าประตูวังขึ้นมาได้จึงตอบออกไปโดยไม่ต้องเสียเวลาคิดอีกว่า ก็มีราคาเท่ากับ กรุงพาราณสีนะสิท่าน ฮะ เองจะบ้าเลยนี่ พระเจ้าพรหมทัตสะดุ้งโยงราวกับถูกไฟจี้ กรุงพาราณสี นี่มีค่าเท่ากับข้าวสารทนานเดียวเองหรือวะ ไอ้บาซบ ฝ่ายอมาตย์ข้าราชบริพารและพวกพ่อค้าเมื่อได้ยินเช่นนั้น ต่างก็ปรบมือส่งเสียงฮาลั่นสนั่นท้องพระโรง แม้อมาตย์ของพระองค์ ตีราคาเก่งเหลือเกินพะยะค่ะ ต่างคนต่างทูลขึ้นพร้อม กันเสียงหัวเราะต่อไป ด้วยความขบขันเป็นที่สุด หยุด พวกท่าน หยุดส่งเสียงเดี๋ยวนี้ พระเจ้าพรหมทัตตวาดลั่นขึ้น ด้วยไม่ทราบว่าจะแก้ไขเหตุการณ์ ประการใด ทั้งสิ้น ทั้ง โกรธทั้งอายสุดแค้นนี่ ทหารลากคอไอ้คนโง่นี่ไปตัดหัวเดียวนี้ ขืนเลี้ยงมันไว้จะต้องตีราคา ตัว ค่าเท่ากับข้าวสารทนาน เดียวแน่ๆทหารที่ยืนรักษาการอยู่ข้างพระที่ รีบลากตัวเจ้าหน้าที่คนโง่ออกไปตามรับสั่ง อย่างทันใจ และพระเจ้าพรหมทัตรับสั่งให้เจ้าหน้าที่ไปเบิกเงินท้องพระคลังมาจ่ายค่าม้าพวกพ่อค้าอย่างมากมาย ต่อจากนั้นก็รับสั่งให้อำมาตย์คนเก่ามาเฝ้า และส่งแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ตีราคาต่อไปตามเดิม พร้อมทั้งพระราชทานข้าวของเงินทองเป็นอันมาก คนฉลาดนั้น แม้ว่าจะตกต่ำล้ำลึกสักปานใด ก็ย่อมสามารถช่วย ตัวเองให้สูงขึ้นได้ดังเดิม หรือยิ่งกว่าเดิม ตรงกันข้าม คนโง่ต่อให้ขึ้นไปอยู่ สูงสักปานใด ไม่ช้าไม่นานก็ต้อง ตกหัวทิ่มลงมาวัดพื้นจนได้ นี่คือ คติที่ท่าน จะได้จากเรื่องนี้